หัวถนนใต้งามระเบิงชื่อเสียงคือก้องเราพี่น้องรักกันตราบชั่วชีวา สามัคคีมีวินัยมุ่งมั่นพัฒนาคุณธรรมเราเลิศล้ำงดงามกว่าใคร สถาบันการกีฬาเกลิบฟ้าแดนไกลใฝ่เรียนรู้ก้าวไกลด้วยวิชาการ ถิ่นแดงขาวรวมคนดียึดมั่นศาสนา มุ่งภาคเพียรการศึกษาให้ก้าวไกล พระครูนิยุตธรรมราวิทย์ได้ร่วมคิดพัฒนาการศึกษาในชุมชนให้ก้าวไกล แบ่งที่ดินสร้างโรงเรียนเพื่อชีวิตที่สดใสจบออกไปเพื่อกลับมาพัฒนาบ้านเรา
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรินาถประวัติภูแพทย์นะคะ
และดิฉันนางสาวมุทิรามันตาคุณน้ำมนต์ค่ะ
เอ๊ะคุณน้ำมนต์ทำไมวันนี้เราถึงแต่งชุดนักเรียนกันมาล่ะคะเนี่ย
ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี้นะคะทำให้คุณครูอย่างพวกเราเนี่ยอดคิดถึงนักเรียนไม่ได้ค่ะครูแพทก็เลยขอสวมบทบาทเป็นนักเรียน1วันค่ะวันนี้
อื ม ค่ะ และพวกเรานะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศของโรงเรียนเรานะคะ ที่พร้อมมากๆกับการเปิด onsite ค่ะ
ค่ะแต่ถึงนักเรียนเนี่ยจะยังมาโรงเรียนไม่ได้ค่ะครูแพทโรงเรียนของเราเนี่ยก็เปิดทำการเรียนการสอนค่ะในรูปแบบ on hand on air แล้วก็ออนไลน์อยู่ค่ะครูแพทซึ่งก็เรียนที่บ้านกันมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แต่ถึงนักเรียนจะยังมาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้นะคะแต่ทางผู้บริหารคณะครูและบุคลากรของเราเนี่ยก็ช่วยกันทำความสะอาด
ค่ะ
ปรับปรุงภูมิทัศน์ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่ต่างๆ ให้น่าอยู่สวยงามอยู่เสมอเลยค่ะนั่นแน่อยากเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปชมอาคารสถานที่ของโรงเรียนของเรานั้นนะคะเดี๋ยวเราพาไปพบกับเจ้าของสถานที่นี้กันก่อนเลยค่ะคุณแพท
ดีเลยค่ะ และเจ้าของสถานที่นี้ก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นเองค่ะแอบใบ้ให้นิดนึงนะทุกคนว่าผู้อำนวยการของเราเนี่ย รูปหล่อ ใจดี
มีอะไรอีกไหมคะ
อีกอย่างหนึ่งค่ะร้องเพลงเพราะด้วยค่ะ
พูดมาสักขนาดนี้อยากเห็นกันแล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราพาไปพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดหัวถนนใต้ของเราเลยค่ะไปเล
ไปเลยค่ะ
ย ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดหัวถนนใต้นิยุตประชาสรรค์สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณน้ำมนต์เดี๋ยวก่อนอื่นจะถามข้อคำถามผอเนาะเดี๋ยวขออนุญาตถามข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับโรงเรียนของเราสักนิดนึงนะคะค่ะขอถามผอว่าครูและบุคลากรโรงเรียนเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ท่านคะ
ครูและบุคลากรณขณะนี้นะครับเรามี บุคลากรอยู่15ท่านด้วยกัน
อืมค่ะ
ถือว่าเยอะเนาะคุณน้ำมนต์ค่ะแล้ว
อืมค่ะ
โรงเรียนของเราเนี่ยก็คือเปิดตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล2ถึงชั้นป.6 นะคะก็อยากจะถามท่านผอว่าจำนวนนักเรียนของโรงเรียนเราในปีการศึกษานี้มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ปีการศึกษานี้นักเรียนของเรามี159คนครับ
อืม
ถือว่าเยอะเนาะคุณน้ำมนต์
อืมค่ะ
นะคะก็งั้นแสดงว่าจำนวนบุคลากรเนี่ยเพียงพอต่อเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ
ก็ซึ่งขณะนี้ถ้าคิดตามอัตรากำลังนะครับก็เรายังขาดบุคลากรอีกหนึ่งท่านครับ
อืม อืมค่ะ-1คนเนาะ
ลบหนึ่ง ถ้ามาหนึ่งคนเราก็จะมีครู
ครบเลย
ครบเลย
<laughs> ค่ะแล้วในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะผอ.คะทางโรงเรียนมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของเรานี้อย่างไรบ้างคะเดี๋ยวมองเป็นภาพรวมเลยตั้งแต่เข้ามาในโรงเรียนเลยค่ะผอ.คะ
ครับสำหรับมาตรการในการป้องกันเนี่ยนะครับของเราก็ทำมา นานแล้วนะครับตั้งแต่ครั้งที่แล้วปีที่แล้วนะครับจนถึงณขณะนี้นะครับก็คือตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียนมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นครูบุคลากรหรือนักเรียนหรือผู้ที่มาติดต่อราชการนะครับเราก็จะมีการวัดอุณหภูมินะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ อืม
ดูสวมแมสไหมนะแล้วก็
อืม
ล้างมือทำด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ
อืมค่ะแล้วเวลานักเรียนมาเนี่ยค่ะถ้านักเรียนมาได้เวลาเข้าแถวอะค่ะผอ.คะมีเว้นระยะห่างอะไรบ้างคะ
เข้าแถวนะครับการเข้าแถว ทำกิจกรรมในตอนเช้านะครับหรือเคารพธงชาติเนี่ยนะ เราก็จะมีมาตรการในการเอาเว้นระยะห่างนะครับก็คือจะมีจุด
อืม
เอาไว้สำหรับให้นักเรียนได้เข้าแถวประจำจุดของตัวเองห่างกันประมาณ1 เมตร
อืมค่ะ
นะครับ
ตามมาตรการของสบคจังหวัดนครสวรรค์เลย
ใช่
แล้วบริเวณต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีจุดล้างมือยังไงคะ
แล้วก็จะมีคุณครูนะครับเตรียม ที่ล้างมือที่เจลแอลกอฮอล์ไว้นะครับทุกๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารห้องน้ำหรือ
อืม
จุดต่างๆนะครับที่นักเรียนต้องใช้ร่วมกันนะครับ
อืม อืมค่ะ
ก็ ครบถ้วนเนาะมองในภาพรวมก็คือครบถ้วนเลยตั้งแต่เข้าโรงเรียนมานะคะรวมถึงจุดการทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นส่วนรวมนะคะจุดล้างมือต่างๆก็พร้อมนะคะ
อืม อืมค่ะ ก็มีมาตรการอย่างเคร่งครัดในทุกจุดเลยค่ะ
ค่ะที่นี่ก็เป็นมุมอเนกประสงค์ของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะใช้ทำกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้าแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะหน้าห้องเรียนที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีจุดเว้นระยะนะคะเว้นระยะ1 เมตรนะคะ ให้นักเรียนได้ยืนเข้าแถวนะคะอย่าง 1 เมตรนะคะไม่สัมผัสหัวกันค่ะเวลายืนเข้าแถวก็เราต้องค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าห้องน้ำค่ะคุณแพท
ใช่ค่ะห้องน้ำหญิงของเรานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ ระหว่างรอเข้าห้องน้ำนะคะก็จะมีจุดให้ยืนรอด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านในจะมีอ่างล้างมือนะคะพร้อม
ก็จะมีสบู่
เจล
ให้ล้างมือได้ค่ะ
ล้างมือ อ่างก็เพียงพอสำหรับเด็กๆนะคะห้องน้ำก็มีสองห้องนะคะถ้าเยอะๆเลยเด็กๆก็จะยืนรอกันตามจุดด้านนอก ค่ะเดี๋ยวไปคำถามที่สองกันเลยนะคะ ในห้องเรียนห้องพิเศษค่ะท่านผอ.มีมาตรการอย่างไรบ้างคะ
สำหรับห้องเรียนทุกห้องนะครับเราก็จะมีเจลแอลกอฮอล์นะครับเอาไว้ล้างมือสำหรับคนเข้าห้องเรียนนะครับแล้วก็ทุกห้องเว้นระยะห่างในการนั่งนะครับไม่เกินห้องละ20 คนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพกันเลยค่ะ ที่เราจะไปดูนะคะก็คือห้องอะไรคะพี่แพท
ห้องน้องเล็กศึกษาอนุบาล2ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูขออนุญาตเข้าห้องนะคะก่อนนะคะนี่คือคุณครูประจำชั้นอนุบาลปี 2ค่ะ
ค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องกันต่อเลย
ค่ะคุณมนต์แล้วต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชั้นอนุบาล3นะคะ และครูประจำชั้นก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณน้ำมนต์เองนะคะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปแล้วค่ะ ก่อนเข้านะคะนักเรียนก็จะได้ล้างมือก่อนเข้าไปเข้า ภายในห้องนะคะก็ถูกจัดไว้เป็นมุมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมุมศิลปะมุมบ้านมุมภาษาสมมุตินะคะมีของเล่นมากมายแล้วก็จะเป็นมุมบล็อกตรงนี้ค่ะที่เด็กจะชอบมากเป็นมุมของ
เอ๊ะอันนี้คืออะไรคะ
อ๋อนี่เป็นจุดเว้นระยะห่างค่ะเป็นพื้นที่สำหรับให้นักเรียนนั่งที่ใครที่มันในชั้นของเขาเลยค่ะในห้องนี้นะคะก็ห้องอนุบาลเราก็จะต้องมีห้องน้ำในห้องสำหรับน้องๆไว้ก็ทางด้านนู้นเลยค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูห้องที่กันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะมีจุดล้างมือด้วย
ใช่น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย
ไปค่ะห้องกันค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตเข้าห้องนะคะ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือครูประจำชั้นป.1 ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วห้องอะไรคะพี่แพท
ห้องป.2ค่ะ
เข้าไปดูข้างในเลยไหมไปค่ะ
ตามนี้ก่อนเนาะคุณมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตเข้าห้องนะคะคุณครูและนี่ก็คือประจำชั้นป.2
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องป.3 ค่ะและครูประจำชั้นของป.3 ก็อยู่นี่เลยค่ะ
ค่ะคุณแพนนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปชมห้อง
เดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องป.3 ของแพนเลยนะคะไปค่ะ
โอ้โห สื่อการสอนมากมายนี่เราก็เลยอ่ะเนี้ยจับคู่ใช่ไหมคะครูแพท
ใช่ค่ะเป็น A ถึง Z ค่ะจากที่ไหน
เก๋คู่ดีอ่ะ
นี่ก็เป็นมุมสื่อนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อห้องเลย
ได้ข่าวว่าห้องนี้ก็หน้าตาดีนะคะ
ก็สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคร
ค่ะเชิญค่ะและนี่นะคะก็คือคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่4ค่ะ
ู สวัสดีค่ะคุณครูเป็นไงบ้างคะหน้าตาดีเหมือนที่เขาพูดไหมคะ
ส่งคำนั้นเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอลานะคะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ แบบนี้เราจะต้องใช้เสียงเงียบๆนิดนึงนะคะเพราะว่าคุณครูเขากำลัง
กำลังสอนออนไลน์ค่ะ
ห้อง
ห้องสวยมาก
มาก โค้ช เจ สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็คือคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่5ค่ะเราแอบเข้ามาตอนน้องสอนเลยขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังสอนออนไลน์เด็กๆอยู่ค่ะ
ปออะไรคะคุณครู
ตอนนี้กำลังสอนป .5 อยู่ค่ะ
อ๋อวิชาคณิตศาสตร์เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช้โปรแกรมอะไรสอนคะคุณครูคะ
ตอนนี้ใช้โปรแกรมนี้สอนค่ะ Google Meet ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราขอแอบชมมุมต่างๆในห้องผู้สื่อต่างๆนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
เป็นมุมส่งงานเรียบร้อยมากเลย
ใช่ค่ะห้องเนี่ยชอบเก้าอี้กับโต๊ะมากเลยค่ะ
ใช่อยากนั่งอยากเรียนมาก
สวยมากเลยค่ะแอบบอกว่าคุณครูประจำชั้นทาเองนะคะ
สุดยอดมาก
ฝีมือทาด้วยตัวเองเลยทุกโต๊ะคุณครูประจำชั้นปีที่5ทำสื่อเก่งมากค่ะทุกคน
แล้วงานเขาเนียบเนาะเนี้ย
เวอร์ดีเลยค่ะเนี่ยค่ะ
เป็นแต่
หลากหลายวิชาด้วยเนาะหลากหลายเลย
อุปกรณ์พร้อมทุกอย่าง
ดังนั้นค่ะ
ถ้าเด็กๆเห็นนี่ต้องอยากเรียนแน่เลย
ค่ะแล้วก็คุณครูเขาด้วยออกไป
เราจะพาไปดูห้องที่ใหญ่ของเราชั้นป.6 ใช่ค่ะ
เราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องนะคะนี่นะคะเราก็อยู่กับครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่6ค่ะคุณชายค่ะ
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศ
คือสังเกตได้ว่าแต่ละห้องของโรงเรียนเราเนาะก็จะมีการเว้นระยะห่างในห้องทุกห้องเลย ไปค่ะเข้าไปดูห้องข้างในกันเลย ว้าวคือค่อนข้างเยอะเลยมีคอมพิวเตอร์ด้วยเนาะสำหรับ
ใช่
นั่งค้นหาข้อมูลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะห้องก็จะมีตรงนี้ไว้รับรองเด็กๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปเลยเนาะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
จะสังเกตเห็นได้ว่าแต่ละห้องของโรงเรียนเรานะคะขาดไม่ได้เลยทุกๆห้องก่อนเข้าห้องเรียนนะคะก็จะมีแอลกอฮอล์ไว้สำหรับล้างมือเนาะแล้วก็ห้องนี้ก็แถมแมสด้วยสำหรับห้องสหกรณ์เนาะเวลาเราจะมาซื้อของที่แบบลืมหรือ
ล้างมือค่ะ ใช่ติดลืมเด็กทำหายแล้วเราก็จะมีแมสใช่
ใช่ก็สามารถมาหยิบได้หยิบได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ตอนเขาบอกเนาะ เขามีจุดให้รอด้วยนะเพราะว่าคนรอ
ใช่ค่ะ
ข้างๆนะคะที่ติดกันเลยสำหรับห้องสหกรณ์โรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นห้องพยาบาลค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าวหน้าตาคุ้นๆนะคะ
ดีนะคะ เจอกันอีกแล้วคุณอันนี้ก็คุณครูเขาก็จะดูแลในส่วนของห้องสหกรณ์แล้วก็ห้องพยาบาลนะคะในห้องพยาบาลนะคะก็จะมีพวกจุกยาต่างๆแบบนี้เนาะแล้วก็ขาดไม่ได้อีกแล้วสบู่เหลวค่ะแพ้ดียังไงคะ
ใช่ค่ะดียังไงคะ
อันนี้เป็นสบู่เหลวนะคะ ที่เรากวนขึ้นมากันเองนะคะผสมกันเองทำมาจากใบมะกรูดลูกมะกรูดผลมะกรูดนะคะไปหมักเป็นเวลา1 เดือนแล้วก็เอามาผสมกับหัวเชื้อนะคะก็จะได้สบู่เหลวล้างมือนี่แอบล้างแล้วกลิ่นหอมมากเลยนะคะ
ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนเราเลยนะคะ
ใช่ของเรียนเราเลยใช่ค่ะค่ะคุณต่อไปเป็นห้องไหนคะ
ต่อไปเป็นห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะคุณครูขออนุญาตเข้าห้องนะคะอีกครั้ง และนี่นะคะก็เป็นคุณครูประจำห้องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ
ค่ะสำหรับห้องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะก็จะมีคอมตั้งโต๊ะทั้งหมด 20 เครื่องค่ะที่เราเห็นกันนะคะในห้องคอมค่ะ
เพียงพอเนาะเพียงพอต่อเด็กๆต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องเรียนพิเศษ
ใช่ห้องของเด็กค่ะ สำหรับเด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้ค่ะเช่นจำพวกการอ่านการเขียนค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันก่อน
อันนี้ก็คือคุณครูพี่เลี้ยงของเรานะคะประจำห้องนี้ค่ะ ภายในห้องนะคะก็จะมีโต๊ะต่างๆจัดไว้เว้นระยะห่างด้วยค่ะ นอกจากห้องนี้นะคะจะเป็นห้องพุทธศาสนาแล้วนะคะ ก็จะใช้เรียนสำหรับวิชาอะไรคะคุณแพท
สุขศึกษาค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราพาไปพบกับคุณครูที่อยู่ประจำห้องนี้ด้านนี้ค่ะและนี่นะคะก็คือคุณครูรัฐค่ะประจำอยู่ห้องนี้ค่ะเป็นผู้ดูแล
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ข้างหน้าห้องธุรการแล้วค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะเข้าห้องธุรการนะคะเดี๋ยวเรามาล้างมือกันก่อนเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับเจ้าของห้องกันค่ะไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณครูธุรการสุดฮอตของเรียนเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องอะไรคะคุณแพท
ห้องดนตรีค่ะทุกคน
และนี่นะคะ ก็คือคุณครูที่อยู่ประจำห้องนี้ค่ะ คุณครูอภิชาตินั่นเองเข้าได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนของโรงอาหารบ้างค่ะผอคะซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งเลยเนาะถ้านักเรียนมาได้เนี่ยจะต้องมีการเว้นระยะห่างอยู่แล้วเนาะมีการเว้นระยะห่างอยู่แล้ว
ใช่
แล้วโรงอาหารของเราเนี่ยค่ะจะเพียงพอต่อนักเรียนทั้งหมดไหมคะถ้าต้องมีระยะห่าง
ถ้าเว้นระยะห่างนะครับก็ไม่พอนะครับเราจำเป็นต้องจัดนักเรียนที่จะรับประทานอาหารเนี่ยออกเป็น3ชุดนะครับ
อืม สามชุดเลย แบ่งเป็นช่วงเวลาแต่ละช่วงไปเนาะ
ช่วงเวลา ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ทางด้านหน้าโรงอาหารของเราค่ะ ตอนเวลานักเรียนเขามานะคะ เราก็จะมีช้อนถาดอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วนักเรียนเขาก็จะเดินเข้ามาเป็นค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะส่วนโต๊ะกับเก้าอี้ที่นั่งรับประทานอาหารนะคะก็จะมีจุดเว้นระยะให้เด็กๆนะคะเป็นสลับกันก็คืออย่างของที่สามของที่สองคือเด็กๆจะไม่ได้หันหน้าเข้าหากันค่ะก็คือจะสลับกันเรา
อืม อืม ค่ะ
ค่ะคำถามสุดท้ายแล้วค่ะคุณน้ำโม
อืมค่ะ
เป็นข้อคำถามที่หลายๆคนสงสัยมากเลยค่ะผอ.ว่าเอ๊ะโรงเรียนปิดนักเรียนไม่ได้มาเรียนแบบ onsite คุณครูเนี่ยค่ะเขามาทำอะไรกันเอ่ย
อืม
มีหลายๆคนสงสัยมากเลยค่ะ
ตอนโรงเรียนที่เด็กไม่มาเรียนครูก็มาทำงานกันเกือบทุกวันนะครับนะไม่ว่าจะมาแจกรายงาน
อืมค่ะ
ครับหรือว่า แจก เงินอาหารกลางวันแจก
อืม
นม
อืม
นะครับอาหารเสริมนมนะครับแล้วก็สอนออนไลน์กัน ถ้าว่างๆมีเวลาเหลือก็ยังจะ
อืม
ไปจัด
เป็นจุดเช็คอิน
ปรับปรุง
ถูกไหมคะ
เกี่ยวกับภูมิทัศน์
อืม
โรงเรียนนะครับแล้วก็เป็นจุดเช็คอิน
อืม
ถ่ายรูปสวยๆ
อืมค่ะ ค่ะผอคะเดี๋ยวขออีกหนึ่งคำถามค่ะหนึ่งคำถามนี้หนูจะถามว่าถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ค่ะโรงเรียนของเราเนี่ยเปิด onsite ได้ อยากรู้ค่ะว่าทางโรงเรียนของเราเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ
ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะผอ.ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ของเรียนเรา
ผมว่า 100% เลยนะครับเพราะว่า
อืมค่ะ
ทางคณะครูและบุคลากรของเราเตรียมการเอาไว้นะครับหลายเดือนแล้วครับนะคิดว่าพรุ่งนี้พร้อมแน่นอนเปิดได้
อืมค่ะ อืม
ถ้าเปิดจริงก็คือพร้อม100%ค่ะ
อืม ยืนยันด้วยคำพูดของผู้อำนวยการโรงเรียนของเราเลยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะทางโรงเรียนชุมชนวัดหัวถนนใต้ของเราเนี่ยค่ะก็จะมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยอย่างเคร่งครัดในทุกๆจุดเลย แล้วก็เป็นไปตามมาตรการการควบคุมโรคของสบคจังหวัดนครสวรรค์ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราสองคนนะคะก็รบกวนเวลาท่านผู้อำนวยการมามากพอสมควรแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.สุคนพันงามค่ะที่สละเวลามาตอบคำถามของพวกเรา ซึ่งเป็นข้อคำถามในการนิเทศออนไลน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณมนต์ผอ.ของเราเนี่ยรูปหล่อสมคำกล่าวในข้างต้นไหมคะ
โอ้โห อยากจะบอกว่าโปรไฟล์ดีสมคำล่ำลือเลยค่ะคุณแพทซึ่งเมื่อกี้นี้นะคะผอ.บอกว่าโรงเรียนของเราเนี่ยพร้อมแล้ว 100%เลยที่จะเปิด onsite ได้ อันนี้จริงใช่ไหมคะคุณแพท
จริงค่ะคุณน้ำมนต์เดี๋ยวเรานะคะจะยืนยันด้วยภาพบรรยากาศของโรงเรียนของเราทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
ให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ
งั้นไม่รอช้าแล้วค่ะ ไปชมกันเล
ไปกันเลยค่ะ
ย
สำหรับวันนี้
เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย